เบิ่งครับ ตีลงเป็นกินเลยครับ กินเร็ว เข้าเร็วครับ แบบนี้ครับ ตีลงกินเลยครับนี่ นี่ครับ บ่ถึงสามวิกินละ มาครับบัดนี้ ผมจะบอกว่าผสมเหยื่อแบบใดเนาะ ส่วนผสมที่ผมมาตกไม้นี่ก็ ผมใส่ ไผ่เขียวครับ ไผ่เขียวครึ่งโล มะขวิดสองกรัม แล้วก็รำครึ่งกิโลนะครับ ผงวานิลลาหนึ่ง ช้อน ช้อนแกงเรานี่ช้อนโต๊ะนี่เนาะครับ แล้วก็อาหารปลาดุกสองกำมือ ผมใส่กะทินวดเนาะครับเนาะ นวดหมักไว้ทิ้งไว้คืนหนึ่งผมจั่งออกหมายเนาะ นวดแบบนวดนิ่มเลยนะครับนี่มันจั่งสิปั้นติดแบบนี้ครับนี่ ตีลงไปมันก็สิ ปลาตะเพียนนี่แล่นใส่เลยครับ กลิ่นสิหอม หอมนวลๆครับ กลิ่นหอมผงวานิลลาหอมไผ่เขียวครับ เขื่อนลำปาวครับที่ผมมาตกหมายนี่เนาะ นี่ครับ ตีลงเป็นกินครับ ใส่ปลากับเมียโตงามเลยครับ มีปลาตะเพียนก็มีปลานิลติดคิวมานำครับ ว่าเราใส่หัวอาหารปลาดุกมันก็มีออกกลิ่นคาวๆนำเนาะครับ นี่ครับเบิ่งไซส์ปลาครับ โอ้งามครับ ระยะที่ผมตีเหยื่อไปนะครับ ระยะประมาณ แล้วแต่หมายครับ หมายนี้น้ำมันตื้น ผมก็ตีออกไปไกลแหน่จักหน่อยเนาะ ข้างหน้านี่ก็มีป่าหญ้าครับ ลากเข้ามานี่ติดหญ้า หลุดก็หลายโตครับ ข้างหน้านี่ ต้องตีให้พ้นหญ้าจักหน่อยครับ ตีออกไปแหน่ไกลแหน่จักหน่อย คันหมายใดโล่งๆก็ตีใกล้ก็ได้ครับ บ่ต้องถึงกับตีไกลนี่ผมตีไกลประมาณยี่สิบสามสิบเมตรพู้นล่ะครับ ตีไปกอสายตีนก็สับเลยครับ แบบนี้ครับ ปลาเข้าไวกินเร็วครับ มื้อนี้ผมใช้คันเดียว คันใช้หลายคันนี่เอาบ่ทันครับ นี่มันใส่ปลาครับ โอ้ งาม บ่เปลืองเหยื่อนำเนาะครับ คันเราตกแบบนี้ เหยื่อที่ผสมนี่ได้ใช้ได้หลายมื้อเลยล่ะครับ เหยื่อเก่าเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ครับ เพื่อบ่ให้มันขึ้นราเนาะ นี่ครับ ตีลงไปกินเลยครับ ใช้เวลาบ่โดนนี่ครับ ตัวนี้มีไซส์ครับ ตึงๆ ครับ ดึงบ่ค่อยอยากเข้าครับ ดึงเข้ามาติดหญ้านี่นะ เป็นปลาตะเพียนอีกแล้วครับ ใส่งามเลย
สวย
มันใส่ปลาครับ โอ้ งามคัก สามสี่ตัวเกือบโลได้เลยครับแบบนี้ นี่ครับผลงานเนาะครับเนาะ ได้ประมาณนี้ครับ บ่โดนเลยครับนี่ สามชั่วโมงครับ หลังเลิกงาน เลิกงานแล้วก็ออกมาเลย เบ็ดคันเดียวครับ